ช่อง 7 รวบรวมผลงานของอ๋อม อรรคพันธ์ 12 ปี พิสูจน์ฝีมือแบบไร้ที่ติ รวมผลงานตลอดชีวิตในวงการ เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงสำหรับการจากไปของพระเอกดังอ๋อม อรรคพันธ์ในวัยเพียงแค่ 39 ปีหลังป่วยเป็นโรคมะเร็ง บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจมานานกว่า 2 ปี ขณะเดียวกันเพจของช่อง 7 HD ได้รวบรวมผลงานบางส่วนและความทรงจำของอ๋อม อรรคพันธ์กับตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่อยู่กับวิกหมอชิต โดยผลงานเรื่องสุดท้ายที่ฝากเอาไว้คือสัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้า 3 ออกอากาศเมื่อปี 2565 สัจจะในชุมโจร วงเล็บเสือสั่งฟ้า 3 ใน 2565 เพลิงปริศนา 2564 เงาบุญ 2563 อินทรีแดง 2562 เรือมนุษย์ 2562 นางทิพย์ 2561 แม่อายสะอื้น 2561 ราชนาวีที่รักซีรีส์ภารกิจรัก 2560 ละอองดาว ปี 2560 อติตา 2559 ลูกไม้ไกลต้น 2559 รักเร่ 2559 ดั่งสวรรค์สาป 2558 เจ้าสาวสลาตัน 2557 หัวใจเถื่อน 2557 วันนี้ที่รอคอย 2556 ชิงนาง 2555 อุบัติเหตุ 2555 บันไดดอกรัก 2554 ทวีภพ 2554 พระจันทร์ลายพยับ 2553 สาวใช้ไฮเทค 2553 มีใครทันเรื่องไหน หรือประทับใจเรื่องไหนกันบ้าง นี่คือเพียงแค่บางส่วนของผลงานที่ฝากเอาไว้ เชื่อว่าฝีมือการแสดงและผลงานของหนุ่มอ๋อม จะอยู่ในความทรงจำของใครๆหลายคนค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยง เป็นแฟนคลับของอ๋อม อรรคพันธ์อยู่แล้ว จะเห็นว่ามีบางเรื่องที่ไม่ได้เอ่ยมาในที่นี้ เพราะว่าเป็นแค่บางส่วนนะคะ เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นไม่ได้เอ่ยทั้งหมดมาต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละเรื่องที่เอ่ยมาล้วนแต่เป็นละครคุณภาพทั้งนั้น ต่อไปละครเหล่านี้ก็จะเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่เราจะต้องเก็บไว้ในความทรงจำของเราตลอดไปเท่านั้น จะไม่มีนักแสดงหนุ่มที่ชื่ออ๋อม อรรคพันธ์อีกแล้ว ขอให้เราเก็บเขาไว้ในความทรงจำให้สมกับที่เขาต้องการตลอดเวลาที่อยู่ในการรักษาตัวนั้นเราสามารถสัมผัสได้ว่าอ๋อม อรรคพันธ์มีหัวใจที่อยากจะกลับมาเล่นละครไวๆ และสิ่งที่เขากังวลที่สุดนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องที่กังวลกลัวแฟนคลับจะลืมเขาค่ะ และเราก็เชื่อว่าเขาจะอยู่ในความทรงจำของวงการบันเทิงไทยไปตลอดค่ะ